ทำจมูกมา 4 เดือน เป็นสิวเสี้ยนทำยังไงได้บ้างคะ ก็ทายาได้ค่ะ กดบีบสิวไม่ได้ไม่แนะนำนะคะ ส่วนการลอกสิวเสี้ยนต้องรอให้จมูกเริ่มรัดแกนก่อน ก็คือที่ 3-6 เดือนนะ แต่ตัวเลขเนี้ยก็คือมันเพิ่งเริ่มรัดยังไม่ได้รัดแกนแห้งสนิท ฉะนั้นตอนดึงลอกก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ จะมากระชากซ้ายขวาปืดปืดอย่างนี้ไม่ได้นะซิลิโคนกระเด็นไปด้วยเลยนะคะ แต่เอาจริงอะถ้าเหลาล็อกดีๆ แล้วก็วางใต้เยื่อหุ้มอะค่ะไม่เป็นนะ แต่ถ้าเหลาไม่ล็อกแล้วดันวางบนเยื่อหุ้มโอ้โหขยุ่มติดไปทั้งอันเลยนะคะนั้นที่ต้องมาบอกเพราะหลายๆคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ไงว่าตัวเองเจอมาแบบไหน ฉะนั้นเวลาลอกก็ระวังให้ดีนะ แนะนำวิธีลอกค่ะ ก็คือดึงตรงในแนวกลางดึงจากข้างบนค่อยๆลอกลงมาข้างล่างนะ แนว midline นะ น้องซิลิโคนจะได้ไม่ตกใจนะ ยังอยู่กับเราได้ดีๆนะ ฝากดูแลตัวเองกันนะคะ